นี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับสำหรับคนที่มาดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เราจะมาเล่นแมปเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวันที่สองเพราะว่าผมเล่นแต่ละวันมาไหววันที่สองเลยครับขอสต็อปคลิปก่อนโอ้ยนี่มันคืออะไรฉันอยู่ที่ไหนเอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft วันที่สองอีกแล้วนะครับ อ่าฮะแล้วก็มาติดกับนี่นะครับตัวผมวู้เสียงน้องมาจากไหนวะอุ๊ยโอ้ยที่เอเอจะตายอยู่แล้วเว้ยเฮ้ยไม่อยากตายแล้วมันก็จะตายแล้วต้องรีบกินอาหารโอ้ไม่อยากตายนะครับมันก็จะตกใจมากวันนี้นะผมก็จะมาวางเตียงนอนเซฟไว้ก่อนเรื่อยๆค่อยๆเพิ่มไอเสียงหิ่งห้อยพวกนั้นมันอยู่ไหนวะเสียงฟุกกุ่งตุกตุ่งแถวๆนั้นนะครับเสียงมันคงอยู่ใกล้ๆใกล้ๆนี้วันนี้ผมก็ออกไปล่าสัตว์ไม่ได้อะไรเลยแกะอยู่ตรงไหนวะแล้วเราก็มาถึงเวลาขยายบ้านวันนี้ครับผมขอสต็อปคลิปก่อนเพราะว่าผมนั่นจะไปขุดหินอย่างจริงจังครับผมเจออัศวินเหล็กแล้วเหรออย่าเว้ยเสียงนะคุ้นๆโอเคมันอยู่มันอยู่ในเหมืองตรงนั้นนะครับผมว่าอย่าไปยุ่งกับเขายังดีกว่า ผมยังไม่อยากตายเดี๋ยวจะโดนค้อนหวดหน้า เดี๋ยวเราจะไปขุดหินก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เลยขุดหินไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมไปขุดตั้งแต่ฝั่ง นู่นเดี๋ยวขอยืมกล้องส่องทางไกลก่อนนะครับตั้งแต่ตรงนู้นครับผมไปกล้องส่องทางไกล นั่นแหละครับแต่แล้วนั่นแหละขุดจนเกาะแหว่งเลยนะครับ มีในตัวก่อน ผมไม่ใครรองเท้าหนังโง่ๆผมจะเก็บกล้องส่องทางไกลนี้เพราะมันจำเป็น นั่นไงก็หิ่งห้อยนั่นคือมอสของหิ่งห้อย ในตัวประหลาด ผมข้ามันไม่ drop อะไรครับปกติมันต้อง drop แต่ผมขอขยายบ้านก่อน ขยายบ้านด้วยบล็อกสี่สิบสอง ผมไปขุดจนภูเขาแหว่งครับ ไม่อยากเสียเลือด เชื่อเขาแท็บดอมาวางไว้ดีกว่า สวยงาม แปลกๆนั่นแหละ ไม่ เออ เผาอาหารก่อนมีอะไรให้เผาบ้าง โอเคว่างเปล่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถึงเวลาการสร้างบ้าน เอ้ยออกแบบบ้านยังไงวะ อืม ผมเน้นความปลอดภัยไม่เอาสวยผมเอาสวยผมจะผมไม่รู้นะว่าผมจะโดนเยโฟบุ้มหรือเปล่า ออกมาหลายแบบแล้วครับ ผมออกไม่ค่อยสวยบางครั้งก็โคตรใหญ่บางครั้งก็น้อยๆบางครั้งผมชอบสร้างบ้านเป็นหลังคาเหลี่ยมๆตอนนี้ไม่สร้างนะ ผมเปลี่ยนวิธีการสร้างหลังคาเหลี่ยม เฮ้ย เฮ้ย แกหายไปไหนไม่ชี้อยู่ตรงนั้นอยู่เลย นั่นไงแกน้อยมันเดินไปตรงนี้นะแกทุกคน ที่ผมส่องมันคือแกะมันไม่ใช่ลามันคือแกะ บักทอดบนนี้หน่อยเพื่อเพิ่มความสบาย ครับกองสักหน่อยนึงรู้สึกว่าเหนื่อยชิบหาย เหนื่อยเหนื่อย ก็มาสักสี่กล่อง อุ้ยเก็บตกมัน ไก่หางจะแท้ก็ยังไม่ฟัง ผมอยากรอให้มันเตอร์เกิดครับ แล้วก็นอน เปิดกล่องดังเงียบทำไมไม่ต้องถามครับ รู้สึกว่าทำไมมันจบไวซะเหลือเกินตอนเล่น Minecraft เนี่ย วางไว้แบบนี้ไปก่อนผมไม่มีพื้นที่วาง น่ะผมใช้เวลาการขุดหินจนเกาะแหว่งฝั่งนู้นนะครับพูดจริง ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อตรงไหนวะ ตรงนั้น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 ใช่แล้วใช่แล้ว ตอนนี้ผมไปขุดถ่านตรงนั้นแหละครับผมไปขุดตรงนั้นเลย การสต็อปคลิปมันก็โคโคตร เร็วนะเว้ยอย่าหาว่ากาก เร็วจัดนะครับการสต็อปคลิปเนี่ยเรามาเปิดคลิปปุ๊บคนอื่นจะงงว่า มันตัดต่อนะครับผมตัดคลิปแล้วก็มาต่อมา แล้วตอนผมพูดล้อเล่นนะ ผมแอบใช้โหมดอมตะแล้วก็ไปเอาหินขอโทษเลยนะครับเพราะว่าผมอยากใช้ ผมอยากใช้ทำไมไม่รู้ขี้เกียจเอาหิน ไปเอาแต่ก็โดนเยโฮบุ้มใจอีกครับ เดี๋ยวจะโดน creeper บุ้มตายอีก เอ็กพี ผมยังเหลือเจ็ดอะแต่ตอนนั้นผมเจอเยโฮผมตีมันรัวๆแล้ว แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ทำคลิปนะครับเพราะผมซีเรียส เพราะนั้น เมื่อไหร่มันจะไปไกลๆดูสักทีวะ โอ้ยหิงง่อยน้อย ไปไปไปนอกโลกก็ไปไกลๆไป ของบ้านน่าจะไม่ใหญ่ เอาแบบใหญ่ๆ โอ้เอาคอมแมน เอาคอมแมน ผมได้ยินเสียงติ้งติ้งติ้งมานานแล้วครับ เดี๋ยวฟังนะครับทุกคน อุ้ย โอ้เชี่ยเสียงแล้ววะ ก็นั่นแหละครับเสียงของตัวเราไม่รู้นะครับที่มันดังติ้งติ้งเอาตรงๆผมก็รู้ตั้งนานอยู่แล้วนะครับผมแค่ทำเป็นแบบตัวเราไม่รู้ ข้างหลังดูข้างหน้านะครับ โอ้โหกว้างใช่ไหมข้างหลังนั่นไม่กว้าง เดี๋ยว Available ตอนนี้นะผมก็ได้ ตืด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  ก่อนจะจบคลิปนะครับก่อนที่จะจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิป Minecraft ตอนที่สองนะครับโอเคอยู่ไรเอา เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว